สวัสดีครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่ สาม นะครับ เป็นการเริ่มต้นสมาร์ทฟาร์มกันแล้วนะครับ เป็นตอนที่ หนึ่ง นะครับ เป็นการควบคุมการรดน้ำต้นไม้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไปดูกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวงจรก่อนนะครับ วงจรที่เราจะใช้ในการอ่าควบคุมกันวันนี้นะครับ ไปดูรูปกันก่อนนะครับ วงจรนะครับอ่าวงจรวันนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้วันนี้ อ่าพระเอกของเราก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ วัดความชื้นในดินนะครับ เซ็นเซอร์แบบนี้นะครับจะมีหลายลักษณะนะครับ บางทีจะมีบอร์ดเล็กๆนะครับ เป็นตัวแปลงสัญญาณอีกทีหนึ่งก็เช่นเช่นกันใช้ได้เหมือนกันนะครับก็จะแปลงบางทีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีสายสองเส้นออกไปนะครับ แล้วก็ผ่านบอร์ดตัวเล็กๆแล้วบอร์ดตัวเล็กตัวนี้ก็จะแปลงออกเป็น สาม เส้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะออก output ออกเป็น สาม เส้นเหมือนกัน ก็จะมีสายบวกสายลบ แล้วก็สายสัญญาณออกนะครับ ก็ใช้ได้นะครับการต่อนะครับ เราก็จะต่อเข้ากับขา เอ ศูนย์ ของบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู ก็คือเป็นขาสัญญาณแอนะล็อกนั่นเองนะครับ ขา เอ ศูนย์ นะครับ จะมีอยู่ด้านบนนะครับที่บอร์ดแอนะล็อกนะครับ สังเกตให้ดีนะครับเข้าขาสัญญาณแล้วก็ขาบวกนี่ก็ไปเข้าไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ขาลบไปเข้าขากาวนะครับ ให้ดีนะครับ แล้วต่อมาเราจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ควบคุมรีเลย์นะครับรีเลย์เพื่อให้รีเลย์ตัวนี้ไปควบคุม solenoid valve เพื่อควบคุมการรดน้ำนั่นเองครับโดยรีเลย์ตัวนี้จะใช้สัญญาณจากขา ดี ศูนย์ นะครับ จากบอร์ดนะครับ มาควบคุมให้รีเลย์ทำงานนะครับรีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์ที่ใช้ไฟแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ห้า โวลต์นะครับ เราก็ต้องป้อนจากแหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับ ไฟจากบอร์ดนี้จะเป็นไฟ สาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาแหล่งจ่ายที่เป็นไฟกระแสตรง ห้า โวลต์ให้กับรีเลย์อีกทีหนึ่งนะครับใช้ไฟจากบอร์ดไม่ได้นะครับส่วนรีอ่า solenoid valve นะครับ ก็จะมีหลายแรงดันให้เราเลือกใช้นะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือใช้ไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปดัดแปลงก็คือไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ สิบสอง โวลต์มันก็มีขายนะครับ เราก็ไปดูนะครับในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะครับ เลือกใช้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับอ่าก็วงจรก็ต่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวรูปวงจรนะครับอ่าผมก็จะไปแนบไว้ด้านล่างลิงก์อ่าในตรงคอมเมนต์นะครับ ไปสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าอ่าวงจรตามนี้นะครับ วงจรเราต่อตามนี้เลยนะครับ ต่อมาเราจะไปสร้างแอปพลิเคชันกันนะครับสิ่งต่อมาก็คือไปเปิดแอปพลิเคชันครับในสมาร์ทโฟนนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ทำยังไงกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอย่อวงจรไว้ก่อนนะครับอ่าทีนี้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับอ่าเปิดขึ้นมาไปที่หน้านะครับ การสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ หน้า new เลยนะครับขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ อย่างที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับ เราต้องล็อกอินให้ได้นะครับจำ password ให้ได้นะครับ ไปที่ new project ครับ คลิกที่ new project เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย new project ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ คลิกเลย อ่าก็จะขึ้นมา อ่าอันดับต่อมาก็เลือกบอร์ดนะครับจำบอร์ดได้ไหมครับ Node เอ็ม ซี ยู ครับ เลื่อนเลย เลื่อนเลย เลื่อนดูเลย อ่านี่ครับ เจอแล้ว เลื่อนมาให้เป็นสีเขียว อ่าเลื่อนมาเป็นสีเขียวนะ แล้วก็คลิกโอเคครับ โอเค โอเค อ่าขึ้นมาแล้วนะ อ่าวันนี้อย่าเปลี่ยนนะครับ dark มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับอ่าเป็น light มั้งครับ เป็นสีอ่าคลิกตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแจ้งๆให้เราเห็นไหมอ่าวันนี้ลองลองสีนี้บ้างครับ ลองสีนี้บ้างนะ ให้รู้ว่ามันทำได้หลายสีนะ เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ตั้งชื่อครับ ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่ออ่าเป็นวันนี้เอาอะไรดีนะครับ เอาเอาง่ายๆแล้วกันอ่าเอา V O L นะครับ อันนี้เอาตามความพึงพอใจเลยนะครับ พึงพอใจเลย เดี๋ยวผมตั้งเป็น V O L แล้วกันนะครับ เป็น volume volume นะครับ volume นะครับนะ V O L นะครับอ่าแล้วก็คลิก เสร็จแล้วก็ทำไมครับ create ได้เลยนะครับอ่า create นะครับ อ่าก็เข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าของการสร้าง อุปกรณ์ของเรานะ ลำดับต่อไปเราจะมาสร้างนะครับ เราจะใช้ การวัด ความชื้นนมาแสดงที่หน้าจอของเราดังนั้น เพราะนั้นเราจะใช้อุปกรณ์ของเราก็คือจะเป็นเกจแสดงผลนะครับ เป็นความชื้นนะครับ ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกนะครับ คลิกมาเห็นไหมครับ ก็จะมีอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะ ก็เลื่อนดูครับ เราจะใช้เกจนะครับ อุปกรณ์ที่แสดงนะครับ Display ครับ มาที่ Display โอ้เดี๋ยวครับมาที่ Display นะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ เจอแล้วนะครับ Display ไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องการนะคือตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ Energy อยู่ที่ สามร้อย นะครับ เราคลิกเลยนะครับ คลิกอ่ามาเจอแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับ เกนะครับ Display นะครับ อยู่ที่ Display ตอนนี้เราจะมาตั้งค่านะครับ ก็คลิกไปที่ตัวของเกเลยนะครับ คลิกเลยนะครับก็จะขึ้นมานะครับ อ่าทีนี้อ่าถ้าใครไม่เปลี่ยนชื่อเราก็ให้มันเป็นตรงนี้เลยนะครับ ชื่อเดิมมันเลยก็ได้ครับ default นะครับ อยู่ที่เกนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งชื่อนะครับอ่าส่วนผมก็จะให้มันเป็นชื่อของเกมเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ต่อมา input ครับ ขาที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้เป็นขานะครับ เป็นขา Visual นะครับ ขา Visual ก็คือขาเสมือนจริงนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตรงคำว่า pin เลยนะครับ คลิกเลยนะครับอ่าอ่าแล้วก็เลื่อนมาที่ Visual นะครับ Visual นี่เป็นขาเสมือนจริงนะครับ ขาที่จำลองขึ้นมานะครับในทีนี้จะตั้งไปที่ขาศูนย์นะครับ เราใช้ขาศูนย์นะครับเพื่อให้เป็นสีเขียวอ่า Visual วี ศูนย์ นะครับอ่าจากนั้นก็คลิกโอเคนะครับขา Visual เนี่ยเป็นขาที่เราอ้างอิงขึ้นมานะครับ เราจะใช้ขา Visual เนี่ยไปกำหนดในบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู ของเราครับว่าให้ตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันตัวนี้ไปอ่านค่าจากขา วี ศูนย์ ในบอร์ดมา มาแสดงค่าที่จอครับอ่าโอเคนะครับ แล้วก็คลิกโอเคเลยนะครับ โอเคปึ๊บอ่าตอนนี้ค่าตัวนี้นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสามอ่าตรงนี้เป็นสัญญาณที่ได้จากค่า อันนี้เป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นมาจากสัญญาณแอนะล็อกนะครับ เป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นมาจากแอนะล็อก จะเป็นค่าที่ได้จากตรงนั้นมานะครับ แต่ในที่นี้ค่าความชื้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องแปลงค่าออกมาเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เราจะต้องกำหนดจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก ศูนย์ จนเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่า โอเคนะครับ ศูนย์ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ จากนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า input วี ศูนย์ นะครับ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกทำไมครับ กลับไปที่หน้าเดิมครับ อ่า เรียบร้อยครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันก็มีแค่นี้เองครับ อ่า ส่วนของแอปพลิเคชันมีแค่นี้เองครับ ง่ายไหมครับ อ่า ทีนี้ส่วนที่จะยากสำหรับเราก็คือส่วนของโปรแกรมครับ อ่า เราพักของแอปพลิเคชันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนะครับ อ่า ก็เปิดโปรแกรมที่เราเคยเขียนไว้เลยนะครับ ครั้งก่อนเลยนะครับ โปรแกรมที่เราเขียนไว้ครั้งก่อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอขยายเต็มจอนิดนึงนะครับ อ่า ให้เราเซฟเป็นชื่ออื่นนะครับ จะได้ไม่ไปทับกับโปรแกรมเดิมนะครับ อย่างในคลิปก่อนหน้านี้เคยเซฟเป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรมหนึ่งนะครับ อ่า ในคลิปนี้ก็เซฟเป็นโปรแกรมสองก็ได้ครับ อ่า ในส่วนของด้านบนนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ด้านบนเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นโทเก้นนะครับ โทเก้นนะครับ ถ้าเราสร้างแอปพลิเคชันใหม่นะครับ เราจะต้องไปทำไมครับ อ่า เข้าไปหน้าแอปเหมือนเดิมครับแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ จะต้องไปทำไมครับ ไปส่งทำไมครับ ไปส่งอะไรครับ โทเก้นเหมือนเดิมนะครับ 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 ไปที่ไหมครับ อีเมลเหมือนเดิมนะครับ ไปที่อีเมลเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องไปกดนะครับ ส่งเหมือนเดิมครับ โทเก้นเหมือนเดิมนะครับ กดส่งไปเหมือนเดิมครับ อ่าส่งไปแล้วแล้วทำไมครับ ต้องไปก๊อปมาเหมือนเดิมนะครับก๊อปมาเหมือนเดิมอ่าก๊อปมาแล้วทำไมครับก๊อปมาแล้วก็ทำไมครับ เอามาวางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ เอามาวางเหมือนเดิมนะครับ มาแทนตัวนี้นะครับอ่าถ้าไม่มาเหมือนเดิมครับจะไม่สามารถติดต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับไปก๊อปแล้วก็มาวางเหมือนเดิมครับจากนั้นทำไมครับชื่อ Wi-Fi ถ้าเราใช้ตัวเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยน Password ใช้ตัวเดิมก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับต่อมาตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช้ให้แสดงผลที่ Serial Monitor นะครับแล้วก็ประกาศการเริ่มต้นนะครับ Application Blink นะครับ ใช้ Library ของ Application Blink นะครับ ใช้ทรัพยากรของ Application Blink นะครับต่อมาสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้อ่าเอ้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเดิมนะครับจากอ่า อี พี ที่แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เราใช้เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวนี้เราจะใช้ควบคุมรีเลย์นะครับ ก็ใช้ขาเดิมครับ ดี ศูนย์ เหมือนเดิมครับ ดี ศูนย์ ทำให้เป็น output เหมือนเดิมอ่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับ นี่คือคำสั่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปครับอ่า int นะครับ เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เป็นแบบ integer นะครับ ก็คือเป็นค่าจำนวนเต็มที่เป็นตัวเลขนั่นเองก็ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไม่เป็นทศนิยมนั่นเองครับอ่าชื่อ sensor นะครับ value นะครับ ก็คือไหมครับอ่าเป็นการอ่านค่าที่เป็นจำนวนเลขจำนวนเต็มนะครับ โดยอ่านค่าเป็น analog จากขาอะไรครับ ขา เอ ศูนย์ ที่ต่อจากบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู นั่นเองครับอ่าตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่งในการอ่านค่าสัญญาณ analog นะครับ จากขา เอ ศูนย์ ที่บอร์ดนั่นเองครับอ่าต่อมาครับ ตัวนี้สำคัญเหมือนกันครับ เป็นการแปลงค่าครับที่บอกไปแล้วว่าค่าที่อ่านเป็น analog เนี่ยครับ จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ครับ เป็นค่าตัวนี้นะครับที่อ่านมาจากค่า analog นะครับ เป็นค่าตัวนี้เลยนะครับ แต่เราจะแปลงให้ออกเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ตัวนี้แหละเป็นคำสั่งในการแปลงค่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ครับนะให้เราแปลงค่าตัวนี้เลยครับ จะออกเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์ความชื้นออกมาครับอ่าเราก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับอ่าจากนั้นทำไมครับ ให้ทำไมครับอ่า serial monitor นะครับปริ้นค่าของ ค่าที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์นะครับ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่ามันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์จริงไหมนะครับ จากนั้นก็ปริ้นออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือปริ้น แสดงค่าออกมาแล้วก็ปริ้นคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ออกมาด้านหลังค่าออกมาครับ จากนั้นนะครับหน่วงเวลานะครับหน่วงเวลานะครับอ่าแล้วก็มาเขียนเงื่อนไขนิดนึงครับว่าทำไมครับ อ่าอันนี้เงื่อนไขนี้ก็คืออ่าขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับว่าเราไปทดสอบที่ว่าความชื้นแค่ไหนครับ ดินมันแห้งแค่ไหน เราถึงจะสั่งให้มีการรดน้ำนะครับ ตรงนี้ผู้ใช้จะต้องไปทดสอบเองนะครับ ไปตรวจสอบเองว่า ดินมันแห้งแค่ไหนนะครับ มีความชื้นแค่ไหนนะครับ เราถึงจะสั่งให้มีการรดน้ำตรงนี้ต้องไปทดสอบนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเลขตรงนี้เอานะครับ อันนี้คือผมตั้งสมมุติว่าถ้ามันน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้สั่งให้มีการรดน้ำนะครับ อันนี้คือการสมมุติขึ้นมานะครับ เราต้องไปทดสอบจริงๆในหน้างานอีกทีนึงนะครับ เมื่อน้อยกว่า สิบ นะครับ สั่งให้ไหมครับ ดี ศูนย์ เป็น High ก็คือ สั่งให้รีเลย์ทำงานนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันมากกว่า สิบทำไมครับ รีเลย์ก็หยุดทำงานนะครับ ไม่มีการรดน้ำนั่นเองครับ จากนั้นทำไมครับ สั่งให้ไหมครับ ไปสั่ง แอปพลิเคชัน Blynk Run นะครับ แล้วก็นี่ครับคำสั่ง นะครับ Blynk dot นะครับ จุด Visual Write นะครับ วี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ sensor value นะครับ ก็คือทำไมครับ สั่งค่าของ ตัวแปรเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ไปแสดงที่ขา Visual วี ศูนย์ ก็คือเอาทำไมครับ ค่าของเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ ค่าของเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ ที่อ่านได้จาก เซนเซอร์เนี่ย ไปแสดงที่หน้าของแอปพลิเคชันนั่นเองอ่าอย่างสมมตินี้อ่านได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ค่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะไปแสดงที่หน้าของแอปพลิเคชันของเรานั่นเองครับ นี่แหละคือคำสั่งตัวนี้แหละครับที่ไปสั่งให้แสดงที่แอปพลิเคชันของเราเห็นไหมครับ คำสั่งในการแสดงก็มีอยู่แค่นี้เองครับ เป็นไงครับ ไม่ ยาวเลยนะครับสามารถ เขียนแล้วก็นำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ คำสั่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแปะไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วไปใช้กันได้เลยครับ ไปปรับแต่งกันใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ ถ้าใครสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงนี้คำสั่งก็สั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากเลยนะครับ เป็นการต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเข้าใจเรื่องคำสั่งแล้วนะครับ หลังจากนี้ เราก็ไป ใช้งานนะครับ ไปทดลองกันใช้งานได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อได้เลยนะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นการทดสอบการใช้งานนะครับ เมื่อเราเขียนแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเชื่อมต่อนะครับวงจรตามวงจรที่ได้ เชื่อมต่อกันไปนะครับก็จะมีการต่อรีเลย์ใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อกับเซนเซอร์นะครับรีเลย์ก็ไปต่อ ร่วมกับ solenoid valve ในการเปิดปิดน้ำนะครับในที่นี้จะ จำลองการทำงานโดยเรายังไม่ได้ต่อกับ solenoid นะครับ แต่รีเลย์ตัวนี้ก็จะไปควบคุม solenoid อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เช่นเดิมนะครับ ก็ไปกด run นะครับ ตาม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือไปที่เครื่องหมายตัวนี้นะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ ไปกด run ได้เลยนะครับ เพื่อเชื่อมต่อครับอตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีความชื้นเกิดขึ้นมาประมาณ เจ็ด นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับตอนนี้นะครับ สถานะของเซ็นเซอร์อาจจะมีความชื้นนะครับเราก็ลองทดสอบเซ็นเซอร์กันดูครับว่า เซ็นเซอร์เนี่ยมันทำงานได้จริงไหม ความชื้นจะขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอของแอปพลิเคชันจริงไหม เราก็ลองเอา สิ่งของผ้าหรือทิชชู่อะไรก็ได้ครับ ลองชุบน้ำให้มีความชื้นนะครับ แล้วลองไปวางบนเซ็นเซอร์ดูครับในที่นี้ผมจะลองเอาไปวางดูนะครับ เราสังเกตนะครับว่าจะขึ้นไหม อ่าเห็นไหมครับเซ็นเซอร์ขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับความชื้นที่หน้าจอแอปพลิเคชันขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์นี้สามารถตรวจจับได้จริงเห็นไหมครับ แล้วก็มาโชว์เป็นแบบเรียลไทม์เลยเห็นไหมครับอ่าแล้วก็สังเกตอีกอย่างเราเห็นไหมครับ ไฟที่ รีเลย์ดับ เห็นไหมครับบ่งบอกว่าไงครับบ่งบอกว่าเมื่อความชื้นเกินที่เราตั้งไว้เห็นไหมครับ อ่าก็คือแสดงว่าในดินเนี่ยเกิดความชื้นมากนะครับเซ็นเซอร์ก็จะไปตัดวาล์ว ของ solenoid ไม่ให้ต่อใช้งานนั่นเองครับ น้ำก็จะหยุดเห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าไม่ครับเมื่อเราเอาความชื้นออกเห็นไหมครับ ไฟที่รีเลย์ก็จะติดแสดงว่าความชื้นในดินน้อยนะครับอ่ารีเลย์ก็จะไปต่ออ่า solenoid valve ทำให้ทำไมครับเกิดการรดน้ำเกิดขึ้นมาอ่าแต่ถ้าทำไมครับมีความชื้นเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งปึ๊บนะครับอ่าเห็นไหมครับเลยที่เราตั้งไว้ไหมครับ รีเลย์ก็จะไปตัด solenoid อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆครับวนไปก็ทำไมครับ เป็นการควบคุมการทำงานที่เป็นแบบอัตโนมัติเลย โดยเราไม่ต้องไปรดน้ำเองเห็นไหมครับอ่านี่ก็คือเป็นสมาร์ทฟาร์มแบบง่ายๆเลยที่เราสามารถทำได้ในครัวเรือนนะครับ ก็ทำไมครับไปลองปรับใช้กันนะครับ ไปลองพัฒนาต่อยอดกันนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองไปทดลองกันนะครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ เราไปเจอกันคลิปต่อไปครับ